ช่อคนพิเศษนะคะ ของน้องนุกธนดลช่อคนสำคัญ
โอ้ หนึ่ง ช่อสุดพิเศษจากคุณนุกธนดลในวันนี้ครับผมโอ้โห
พี่พี่เอฟซีขอให้อ่านการ์ด
ไม่มีการ์ด
สินค้าที่คุณได้รับคือ
<laughs>
ยินดีในทุกๆก้าวเดินนะเพื่อนข้างๆเสมอจากนุกธนดลครับผม
อยู่ข้างๆเสมอทุกนุกธนดล ถ่ายรูปกับช่อคนสำคัญ คอนเซปต์เขียว
เป็นอีกหนึ่งช่อกำลังใจดีๆจากคุณนุกธนดล ก็ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไหนๆก็จะได้รับเป็นสิ่งของหรือว่าเป็น
อันนี้เก็บไว้เป็นพิเศษนะทุกคนไม่ได้เก็บรวมกับ
ช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้เสมอ จริงๆเราทั้งสองคนเดินทางมาไกลมากๆไกลจนเราสัมผัสได้ว่าบางทีการเดินทางของเรา
เพื่อนๆนะ
มันอาจจะ ไม่เหลือคนที่ร่วมเดินทางไปมากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นก้าวไหนๆของเราทั้งสองคน เราจะร่วมยินดีด้วยกันเสมอครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณแฟนคลับขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับพวกเรามากๆเลยไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า พวกเราจะเป็นบุคคลที่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะก้าวไหนๆหรือที่แห่งไหนเราจะทำเพื่อให้คุณมีรอยยิ้มเสมอขอบคุณมากครับ ประกาศประกาศประกาศโทรศัพท์คุณนามิต้าหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ระวังนะพี่ระวังนะ อุ้ยอยู่ดีๆเอาขโมยการ์ดแบบนี้ได้ไงเนี่ย ระวังนะ ระวังนะพี่ เคยอ่านบ้างแฮชแท็กทวิตเตอร์ อ่ะโอเคก่อน
เก็บต่างหากนะให้พี่เวทไปเก็บ
ไม่ได้ไปจักเทื่อ
ช่อคนสำคัญ
ขอกลับเรียนเชิญทุกคนนะครับผมวันที่ 3-4 นี้การแข่งขันสนามที่2อยู่ที่ภูเก็ตใครว่าง
ภูเก็ตไปภูเก็ตต่อทุกคน
หรือใครที่อยากไปส่งกำลังใจให้ติดขอบสนามก็ฝากด้วยนะครับผมในการแข่งขันโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ครับผมขอบคุณครับ
3-4 แข่ง ที่สนามภูเก็ตนะ
เย้
ใครว่างก็ไปให้กำลังใจน้อง
อ้าวขอให้ดูอยู่ทางบ้านละกัน
โทรศัพท์พี่นาวิต้าหาย ใครเห็น เอาไปคืนด้วย
ต้องเห็นหน้าถึงจะรู้ว่าไปจริงๆ